สวัสดีครับ ผมกับแฟนมีอะไรกันแบบหลังข้างนอก ตอนนี้ประจำเดือนไม่มาทางที่ควรจะมาได้แล้ว แฟนผมจะท้องไหมครับแบบนี้ แล้วผมก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต มีวิธีการตรวจว่าท้องหรือไม่ท้องแบบง่ายๆ วิธีเหล่านี้เนี่ยเชื่อถือหรือว่าทำตามได้ไหมครับ เช่น อย่างที่หนึ่งนะคะ เอาปัสสาวะมาตั้งทิ้งไว้ในแก้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าด้านบนของแก้วเป็นน้ำใสๆแปลว่าท้อง ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือไม่ท้อง
เอ่อมี
อันต่อไปนะคะ
อันนี้น่าจะมั่วนะครับผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อันที่สองนะคะ
น่าจะมั่วนะครับ
อันนี้ทดสอบน้ำตาลในปัสสาวะหรือเปล่าไม่แน่ใจ นำน้ำตาลมาผสมกับปัสสาวะ คนแล้วเป็นก้อนแสดงว่าท้อง แต่ถ้าน้ำตาลสามารถละลายได้แปลว่าไม่ท้อง
ไม่ทราบว่าเขาไปไปเสิร์ชข้อมูลพวกนี้มาจากเว็บไหนนะครับผม
<laughs> ยังมีอีกค่ะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะคุณ
เออ
นำยาสีฟันเนื้อครีมสีขาวผสมกับปัสสาวะ ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที ถ้ายาสีฟันเปลี่ยนเป็นสีฟ้า หรือมีฟอง แปลว่าท้อง ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือไม่ท้อง
อ
สุดยอดไปเลย
ใช่ไหมคะ
ืมอืม
ยังมีอีกนะคะ เรื่องของน้ำส้มสายชูก็มาค่ะ นำน้ำส้มสายชูครึ่งถ้วย ผสมกับปัสสาวะ สามถึงห้า นาที ถ้าสีเปลี่ยนแปลว่าท้อง ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือไม่ท้อง
อืม
อืม
อ่า แล้วก็ยังมีเรื่องของแบบนำสบู่หรือว่าเบกกิ้งโซดาก็คือความเป็นด่างเนี่ยนะคะ นำมาผสมกับปัสสาวะ ถ้าเกิดฟอง แปลว่าท้อง ถ้าไม่มีฟองก็คือไม่ท้อง
คือสรุปว่าตรงนี้ไม่เป็นจริงอย่างมากๆเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะการตั้งครรภ์นั้นฉี่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเอามาชิมดู
อืม อืม
อืม
ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้หวานขึ้นไม่ได้เค็มขึ้น
ค่ะ
ไม่ได้มีโปรตีนออกมากขึ้น แต่มีฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนของการตั้งครรภ์คือฮอร์โมนจากรก
อืม
นะชื่อเบต้า เอช ซี จี Human Chorionic Gonadotropin นะคะ เอช ซี จี ซึ่งเกิดขึ้นสูง ตั้งแต่ท้องปุ๊บเมื่อมีการปฏิสนธิปุ๊บนะคะ มีการสร้างรก รกจะสร้าง เอช ซี จี ออกมา ตัว เอช ซี จี เนี่ยนะคะเขาเอามาเป็นตัวที่ทดสอบว่าตั้งครรภ์ ฉะนั้นตัว test นะคะ ก็จะมีตัวจับ เอช ซี จี แล้วขึ้นสองขีดนะคะ ก็มีแอนติบอดีแอนติเจนจับกัน อันนี้ก็เป็นการ test ที่เชื่อถือได้ ทีนี้สรุปว่าพอตรวจแล้วขึ้นสองขีด
ค่ะ
พบแพทย์ค่ะ การยืนยันว่าการตั้งครรภ์นั้นไม่ได้ตรวจฮอร์โมน เอช ซี จี แต่ยืนยันว่ามีเด็กอยู่ในท้อง นั่นคือแพทย์จะต้องเห็นว่ามีเด็กในท้อง นั่นคือปัจจุบันก็อัลตราซาวด์ง่ายสุดนะคะ สมัยก่อนเราจะฟังเสียงหัวใจได้ยินเสียงหัวใจแล้วโอเค
ค่ะ
ปัจจุบันก็อัลตราซาวด์เลยนะคะ ดังนั้นสรุปว่าเมื่อไหร่ที่สงสัยว่าท้อง ซื้อที่ตรวจสะดวกซื้อเยอะแยะนะคะตรวจ
ครับ
ซื้อง่ายๆเลย
ดูเลย ทีนี้สองขีด
ค่ะ
ไม่อยากได้ลูกพบแพทย์ ไม่ขึ้นขีดอยากได้ลูกพบแพทย์
ครับ
สรุปว่าก็ไปพบแพทย์นะคะ
ค่ะ
ก็ซื้อที่ตรวจเบื้องต้นก่อน การที่คุณจะมาเชื่อนะคะ หกเจ็ด ขั้นตอนใส่เบกกิ้งโซดาใส่น้ำส้มสายชูเสียเวลาค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าไม่เป็นความจริง
เบื้องต้นเขาถามมาด้วยค่ะว่าวิธีหลังข้างนอกจะทำให้ท้องได้หรือไม่ อันนี้ฝ่ายชาย
ใช่ใช่ก็คือสำคัญว่าคุณ
ทำวิธีนี้
control ได้ไหม
เรากลัวค่ะ
ควบคุมได้ไหม
อืม
คืองานวิจัยชัดเจนค่ะ คนที่ควบคุมได้ก็โอกาสท้องต่ำมาก
ค่ะ ค่ะ
นะเทียบเท่ากับการใส่ถุงยางเทียบเท่ากับการใช้ยาคุมกำเนิดเลยแต่คนที่ไม่มีประสบการณ์
โอ้ ค่ะ อืม
คุยเป็นความคุย
อืม
เออก็อันนี้ก็จะท้องสูง
ครับ
แต่ยังไงก็ตามถ้าคุณคิดว่าพลาดเมนขาด
นะครับ
ค่ะ
ประจำเดือนขาดในผู้หญิง
รีบมาพบเลย
เร็วที่สุดนะคะหมายถึงว่าต้องต้องพิสูจน์ให้เร็วที่สุดว่าท้องหรือไม่ท้อง
ครับ
ค่ะ
และประจำเดือนขาดอย่าคิดว่าเป็นเรื่องอื่นโอ้เครียด
อืม
เอาเรื่องท้องก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
คะเพราะมันสำคัญนะคะ most common หรือเจอมากที่สุดก็คือเรื่องของการตั้งครรภ์
ครับ
รักคืออะไร